เพราะอะไรลูกสัตว์ตัวกระจ้อยร่อยมักจะทำให้เรายิ้มง่ายอยู่เสมอ ทำไมเราถึงรู้สึกว่าบรรดาลูกสัตว์ตัวน้อยนั้นมันช่างน่าเอ็นดูซะเหลือเกิน วันนี้เราจะพาไปดูสัตว์น้อยตัวเล็กน่ารักตัวไหนกันบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ มุมหนึ่งในชนบทของเวอร์จิเนียได้มีเสียงไก่ขันดังขึ้น ในบรรยากาศที่น่าหลงใหล สมาชิกหลายๆตัวของฟาร์มได้ลุกขึ้นรับบรรยากาศวันใหม่ แต่ในทุกๆวันใหม่ พวกมันก็จะได้พบกับเรื่องราวการผจญภัยที่ไม่รู้จบ ลูกอ่อนอายุเพียงไม่กี่วันตามติดแม่มันด้วยความสัมพันธ์อันแนบแน่น ลูกแมวครอกนี้ซุกตัวอย่างปลอดภัยอยู่ในโรงนา บ้างก็ออกมาฝึกการล่าเหยื่อ แม่หมูส่งเสียงกล่อมลูกๆที่กำลังดูดนมของมันอยู่ในคอก ลูกหมูตัวน้อยอายุ 4 อาทิตย์ 9 ตัว ถูกเลี้ยงดูด้วยเสียงของแม่หมู สัตว์ต่างๆอุบัติขึ้นบนโลกได้ด้วยหลายวิธีการ และตัวอ่อนต่างๆก็มีวิธีการเกิดแบบพิเศษและไม่เหมือนใคร ตัวอ่อนบางตัวเริ่มชีวิตของมันโดยไม่มีพ่อแม่คอยช่วยเหลือ ชีวิตเล็กๆที่อิสระเสรีเกิดขึ้นมาพร้อมกับสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดเพียงลำพัง ลูกเต่าที่กำลังออกจากไข่มันไม่เคยรู้จักหน้าแม่ของมันเลย เกิดมาไม่กี่นาทีมันก็เตรียมที่จะลอยละล่องไปตลอดชีวิต แต่การเริ่มต้นชีวิตของการเป็นไข่ก็ใช่ว่ามันจะโดดเดี่ยวเสมอไป พ่อนกเพนกวินตัวนี้ช่วยกันกกไข่กับแม่นกเกือบ 40 วัน มันนั่งกกไข่อยู่หลายอาทิตย์ ทนหิวทนหนาวเพื่อความอยู่รอดของลูก แต่ไม่มีสัตว์พวกไหนที่จะทุ่มเทดูแลลูกๆของมันได้เท่ากับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แพนด้ายักษ์ตัวนี้จะมีลูกที่เพิ่งเกิดติดตามไปด้วยหลายวัน โดยไม่กินอาหารหรือน้ำเลย ลูกจะพึ่งพาแม่ของมันไปตลอดช่วงอายุ 3 ปี กระบวนการคลอดลูกของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนั้นยากเย็นอย่างเห็นได้ชัด แต่ธรรมชาติก็ไม่ได้เอาเปรียบมากนัก ในขณะคลอดลูกก็จะมีการผลักฮอร์โมนที่ทำให้รู้สึกอารมณ์ของความเป็นแม่มากขึ้น แล้วก็ยังมีความผูกพันทางสายตาด้วย รูปลักษณ์บางอย่างของลูกน้อยในหลายๆสายพันธุ์ที่ทำให้รู้สึกเกิดความทนุถนอม หัวโตๆ ตาโต ปากนิดจมูกหน่อย ที่เรามองเห็นว่าสวยนั้นก็เป็นสิ่งที่ประทับอยู่ในยีนส์ของเรา สารเคมีก็มีความเกี่ยวข้องด้วย กลิ่นเฉพาะตัวของลูกจะติดอยู่ในความทรงจำของแม่อย่างแนบแน่น และการให้นมลูกเป็นการประสานความสัมพันธ์ทั้งหมดเข้าด้วยกัน เพื่อนๆชอบสัตว์ชนิดไหนกันบ้าง อย่าลืมบอกผมให้ได้ทราบนะครับ และในตอนนี้ผมนายอนวัฒน์ ใจจินดา ก็ขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ